สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาผ่าเครื่องรถกินน้ำมันอีกแล้วนะครับผม นะวิธีการผมก็ทำแบบนี้นะครับ คือยกรถ ขึ้นแบบนี้นะยกล้อหลังขึ้นนะครับเอาโช้คออกนะหูโช้คหลังออกแล้วก็ เอาท่อออกนะครับเดี๋ยวจะเอาหม้อน้ำออกด้วยนะครับ จะล้างชุดมัดไฟให้พี่เขาด้วยนะอันนี้พี่เขาอยู่แถวอ่อนนุชนะครับอ่อนนุชกรุงเทพนะครับ นะมันก็จะกว้างขึ้นมากนะครับมี FC นะครับถามมาจากทาง TikTok นะ ว่าอยากดูวิดีโอนะครับอยากดูวิดีโอ ที่วิธีตอน เอาถอดออกเนี่ยทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ พามาดูนะครับว่าวิธีการถอดออกทำยังไงเนี่ยโล่งมากนะครับ คือว่าอันนี้เนี่ยสมมุติว่าเราจะผ่าเครื่องส่วนบนนะครับมันก็จะประหยัดเวลาในการ ถอดชุดมัดไฟนะครับผมชุดใส่ไฟพวกเนี้ยเราก็ต้องไม่ต้องถอด เราถอดออกแต่หม้อน้ำก็ได้เพื่อที่จะ ดู mark ดูอะไรพวกเนี้ย นะ ส่วนอื่นก็ สะดวกมากๆนะครับเนี่ยนะ นี่สะดวกมากโล่งด้วยนะครับ แล้วมาดูด้านบนนะครับผมด้านบนนี่นะ ด้านบนนี่ก็สะดวกมากๆโล่งโล่งแบบโล่งๆเลยแล้วก็เสื้อสูบนี่สามารถดึงออกมาได้เลยไม่ชนไอ้นี่แน่นอนเพราะว่ามันแหงนหน้าขึ้นมาด้านนี้แล้วมันออกมาจากตรงนี้มันก็จะพอดีเลยนะครับผม นะ ตามนี้นะครับ เนี่ย เบื้องต้นนะผมก็จะถอดปลั๊กก่อนแบบนี้นะถอดปลั๊กออกนี่ผมล้างน้ำก่อนแล้วนะถอดปลั๊กออกแบบนี้นะครับ มือนี้ไม่ถนัดแล้วก็บีบมือนี้นะ นี่ถอดปลั๊กตรงนี้ออกนะครับ คือสายไฟคอยนะดึงออกไปนะครับ แบบนี้นะ ดึงออกดึงออกนะ แล้วก็ทำการถอดน็อตตรงนี้นะออกจาก หัวฉีดสายหัวฉีดนะครับ น่าจะ อะไรมาตรงท่านตรง
เดี๋ยวจะยังไงยัง กันเลย สั่งกุญแจของสตาร์ด้า ยังไม่ได้สั่งแล้วมันกดมากดตรงไหนวะมันบอกจะส่งให้วันนี้
ครับลาซาด้า
ไปรับได้ ก็เข้าไปดูเอา309ถ้าไปถามนั้น250 350แค่นี้เราเดียว
ทันสมัยเลย เห็นไหม
แน่นอน
ทันสมัย
ก็เป็นตัวยก
สบายก็ไม่ต้องถอดหลายอย่าง
ใช่ซื้อไม้มาหาไม้เดี๋ยวหาไม้เดี๋ยวสูงดี
แล้วก็เก็บโต๊ะแล้วทำยังไง
แล้วแต่คน
แล้ว
มันง่ายไงก็นี่เปลี่ยนง่ายดึงเตรียมรถได้ ไม่มีอะไรมีแค่แต่เครื่อง ไอ้บิ๊กไบค์แม่งเครื่องเต็มทำเลย
เครื่องใหญ่
ไอ้ของปี5,500โอ้โห แต่รถเด็ก นี่เป็นอะไรลูก
กินน้ำมัน
สบายเลย
คราวที่แล้วก็มาทำแล้วคราวที่แล้วเป็นเดเวน
กี่ได้กี่โลแล้ว
อาจจะเป็น200,000 200,000ยัง
ผมก็
คุ้มแล้ว
กินนะ
เอาเรื่อย
สูงขนาดนี้ใครขี่ได้ ต่อโชคสองนั้น
ขี่คนเดียวก็
น้ำท่วมเลย
ต่อทุกขนาดนี้ขี่คนเดียวแล้วนี่
ไปไหนใครก็มอง
สูงมาก
สามล้อเวลาน้ำท่วมสามล้อยกขึ้นมา
ลายสูงเลย ปี54
ซื้อของ 275มาใส่เปลี่ยนใหม่มาเที่ยวเลย
เมาเต็มเลย
โอ้โหจะเหลือเนี่ย
เมาเต็มลำเลย
เอาที่ทู่เข้าไปดูก็รู้เลย
เออ
สะดุดจ้ะ มันเป็นคาร์โบเนี่ยมันไม่ใส่
เมาเต็มเลย
ลุยกันเยอะ
5-6 ปีไม่เคยล้างนะครับ
อยู่ที่น้ำมันเราต้องไม่ใส่อย่างนั้นนะน้ำมัน ซุปเปอร์เพิ่ม40 บาทผมไล่
ผมไล่ผมก็ใส่อยู่นะพักหลังตอนที่มันสะดุดแล้ว
สรุปผสมกันก็ได้ใส่ผสมกันก็ได้
แต่มันก็ไม่หายมันเป็นมาแล้วเราก็ไปแก้มัน
มีแค่นี้เครื่อง ต้องหาไม้สูงอีก
ลงมาต้นไม้ลง
เยอะแยะสองคน ต้องไม่ต้องบอกว่าสองที่แล้วไปสองเรือไม้มาเหมือนวาเต็ม เป็นที่ผมไถ จับปลา
ใช่ไหม ยางบริษัทใหม่เรา ไปซื้อของยางลืมซื้อยาง
ยางนะเย็นมาเลยกับมัวคือ
ฮะ
เย็นแล้วกับมัวคือแล้วก็บอกว่า เย็นที่ศูนย์เลย
500ได้อยู่เลย500
บวก
ต้อง500ดีราคานี้ อ๋อเอาก่อน จิ้มก่อนจิ้มไปเนาะ
ต้องไม้ลองอีกสูงอีก
ประมาณนี้แล้วพอแล้วจริงมันยกได้อยู่ก็เลยยกไปเท่านี้แค่นี้ก็สูงแล้วนี่ก็พ้นแล้วนี่ก็น่าจะพ้นแล้วล่ะ
อะไร
เบอร์ 10คันนี้จะทำเครื่องส่วนบนรถกินน้ำมันเครื่องแล้วก็ล้างชุดมัดไฟนะครับก็ต้องถอดชุดมัดน้ำออกด้วย เมาเต็มลิ้นเล่งได้ไหม เขาเมาเป็นก้อนเลยดูดูนี่กันลูก
หน้ามันหายใจ
อาจจะลำบาก
ลำบากคึกคักคึกคัก
คุยกันหน่อย
รถของการไปไหนไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปพัก
อ๋อ
งานอะไรของมัน
สุพรรณ
แค่นี้ก็รถติดนะ
พันรถติดด้วย
เที่ยวทำเยอะแยะ บ้านรถทุกวัน
เออ
แค่ไปห้างโลตัสแค่อำเภอน่ะเทศกาลนะของไม่เหลือขายเที่ยง
อ๋อ
ลงมาจากเขากันประมาณนั้น
ทางนั้นมีเขาเลยเหรอ
เขามานาไงเขาขึ้นนี้เขาขวน
อ๋อ
นี่เขา เราดูไม่รู้หรอกเป็นเขาแต่พอดูเขาเลยอ่ะ เดี๋ยวไปบ้านมา ซื้อที่กันเยอะพวกฝรั่งก็เลยไปซื้อไปดู
เออ
ก็เจอ
เขาเรียง
ฮะ
เขามีที่เย็น
เล็ก
มีตัวเป่าอยู่
เล็กแล้วมันหมดเย็นหน่อยคนหน่อยแล้ว
มีตัวแทงเป่าเป่า
มันรู้เล่นจริงๆนะ
รู้มันน้อยรู้มันน้อยแยกกระบอกเราอยู่ด้านในเอาต้องซื้อ
จากในโลกโลกไปโลกเป็น
มันไม่ใช่คาบู
ซื้อใช่ไหมหลดเลย
ทีเดียวจบ
มันอยู่ในหลายปีอยู่
ไม่ได้ของภายนอกเปลี่ยนง่ายอยู่หน่อย WA
จับทำให้ดูสั่นซอยหน่อย
ครับ
มันจะโปรแกรมมันจะโปรแกรมมือมันเลยมันจะโปรแกรมมือมันเลย ตัวสบายก็ ได้เลย กดสะเทือนเลยนะ ไอ้พวกเขียวไง ยาตัวนี้ผม
ยัง
เดี๋ยว
ใจอันนี้โอ้ยเขาก็เลี้ยวไอ้เลี้ยวเลี้ยงกันไอ้เบียนมันได้มันได้เห็นบัตรเลย
อยากยัง ก็ ยากกัน
ไม่ใช่ยังหรอก แล้วก็ว่าเดียวได้ต่ออีก
แม่น2 ปีเขาเดี๋ยวเด้
มันรายงานตัวก็ต้องไปรายงานนี่
แม่น
ต่อสิวัน สั่งมันแต่เฮ็ดเราแต่งกันมาปวดงาน มันก็ได้เฮ็ดไปหน้าที่มัน อีอ่างเอิ้นมาแต่งกัน
ยาเขาได้ยาดีตัวนี้
โอ้ยคนเนี่ย คนเนี่ย
นะวิธีออกก็แบบนี้นะครับออกมาเรื่อยๆ กินเรา ลิง นะเราก็เอาออกมาแบบนี้นะครับนี่โล่งๆนะ นอนอยู่นี่ก็ นะ เราก็เอาออกแบบนี้โล่งๆนะด้านนี้ก็โล่งนะเนี่ยชุดไฟถ้าสมมติว่าไม่ใครที่ไม่ทำความสะอาดชุดไฟก็ไม่ต้องถอดนะครับอันนี้ผมจะทำความสะอาดชุดมัดไฟนะผมเลยต้องถอดชุดมัดไฟออกนะครับแล้วก็ จะถอดชุดเสื้อสูบนะครับออกด้านบนแบบนี้นะทำให้ดูนะครับ ประมาณ100 กว่าบาท ค่าส่ง200เอาอีก กี่คน มือดีดีเลย มองเนี่ย พลาสติกเนี่ย นี่ก็เป็นพลาสติกนะบาทโอ้โหเล็กเนี่ยพวกเนี่ยพลาสติกเล็ก แจ็ค เอาถอดออกข้างนี้ทำแล้วเหรอเนี่ย เราข้างนี้ทำแล้ว ใช่ 14ทำเป็นแบบ ยกขึ้นแล้วก็เลยสาย เดี๋ยวยิงเอาเลยดีกว่า จะไม่เสียเวลา มันไม่อยู่ไหนเลยนะ เรียบร้อย ฮะไม่อยู่ทั้งขา
เนี่ยตัวตรงนี้
อยากจะบดเบ้า
แค่สุดบนที่ตรง
นะชุดบนนี่ก่อนแต่บดเบ้า บดเบ้าต้องเบิ่งเบ้ามันเอาง่ายไป นะเดี๋ยวเราก่อน ต้องไปรถไหม นะออกเรียบร้อยนะครับนี่ พามาดูนะ
โอ้
เขม่า เมาเยอะมากเลยนะครับ เมาวาวนี่นะเป็นก้อน
แล้วทำไมเป็นตัวนี้สีขาว
ไอ้มันเป็นไฟเลยไฟใหม่เขม่า
นี่หรือเปล่าที่มันสตาร์ทติดยาก
ครับครับใช่ครับ ดูเขม่า เมาในรู โอเค นะ นานแล้วนะครับไม่ได้ทำ นี่ถอดแบบนี้นะครับถอดโล่งๆถอดง่ายๆ มุด ดู บดหายกันหน่อย อันนี้ ไม่เป็นไร ยำดูมัน ยำดูความคมเลย นะ โอ้ เปลี่ยน คมเด้เปลี่ยน นะเกมนะครับ เป็นตัวรางที่ทำมาด้วย เอาไหม นี่นะ จะออกด้านบนแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะออกมาทางด้านหลังแบบนี้ก็สะดวกสบาย นะ โอเคนะครับยังไงเดี๋ยวผม รีบทำก่อนนะครับผมประมาณนี้นะครับถ่ายให้ดูวิธีเอาออกนะครับ เนี่ย นี่เขม่าเต็มเลยเขม่าเต็มรูเลยตัวนี้นะ ด้วยดี ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับเนี่ยสตาร์ทเครื่องแล้วนะ เนี่ยเก็บงานหมดเรียบร้อยทุกอย่างนะครับผม เนี่ย เงียบ แล้วก็ลองขับเรียบร้อยนะครับผม คือมาทำก็เกิดปัญหาหลายอย่างนะครับคือ หม้อน้ำนี่ก็ไอท่อหม้อน้ำก็หักนะครับผมท่อหม้อน้ำเนี่ยมันเก่ามันร้อนนะ ท่อบนอ่ะมันหักนะครับ นี่เราก็ทำการ modify นะครับ ใส่แกนเหล็กเข้าไปในท่อบนนะนี่ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับคือ มันไม่มีเวลาถ่ายนะถ่ายประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ชุดคลัตช์ เนี่ยชุดคลัตช์หลังเนี่ยพี่เขาบอกว่ามันสะดุดนะครับ เนี่ยมันบอกออกตัวแบบสั้นๆเนี่ยผมก็แก้ให้หมดแล้วนะด้านชุดข้างนะครับแล้วก็ เนี่ยชุดเสื้อสูบเนี่ยผมก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับมี ผมไปทำมาสำเร็จเรียบร้อยอันนี้คือ ก็มันเป็นเอาไว้ turn นะครับผม turn เอานะสับ เปลี่ยนนะครับผม สับเปลี่ยนของที่ผมมีอยู่นะครับที่ร้านนะแล้วก็ ใส่ไปแบบนี้นะครับแล้วก็ชุด หัวเทียนชุดอะไรพวกนี้เนี่ยชุดยางชุดซีลมอนไอปั๊มน้ำเนี่ยผมก็เปลี่ยนให้หมดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ไอ น้ำมันเครื่องพวกนี้นะ เนี่ย เครื่องเดินเรียบๆแล้วก็ลองขับเรียบร้อยนะครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อย เนี่ยพี่เข้ามาจากอ่อนนุชนะครับคือลูกค้าเดิมทำดิสเบรกหลังนี่แหละนะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นลูกค้าเดิมที่ทำดิสเบรกหลัง น่าจะนานแล้วล่ะนะครับผมว่าสายรุ่นนี้ก็นานแล้วแล้วก็ปั๊มเนี่ยมันเป็น
โอ้กล้องชัดเลย
ฮะ
กล้องชัด
กองชัดอยู่ เนี่ยนะก็ ขาเนี่ยก็เป็นขาเหล็กยึดน็อตอยู่นะครับผมแบบนี้นะ เนี่ย นี่เรียบร้อยเครื่องเงียบนะครับผมเครื่องเงียบเลย นะครับ โน่นนะที่ modify ใส่ท่อเหล็กด้านบนเลยแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการทำก็1วันนะครับผม1วันนี่แหละเพราะว่าวันนี้นะนัดพี่เขาไว้ตอนเช้าแต่ว่าพี่เขาก็น่าจะมาสายอยู่นะครับแล้วก็พาพี่เขาไปเที่ยวด้วยนะครับวันนี้นะ ติดงานหลายที่วันนี้ ทำงานรถตัวเองแล้วก็ วิ่งไป ซื้อยางนะครับให้ที่ร้านนู่นนะครับที่สมุทรสาครนะครับก็เลยช้าหน่อยวันนี้เสร็จงานช้าหน่อยนะ เพราะว่าติดงานด่วนนะครับ งานไอ้ที่ร้าน ป่ายางเนี่ยงานเข้านะครับคือยาง10 ล้อไม่มีนะครับก็เลยวิ่งเอายางให้ที่ร้านนะครับ งานก็เลยเสร็จช้าแต่ว่าก็เสร็จตามเวลานะครับในเวลา1วันนะเนี่ย ชุดคลัตช์นี่ก็มันออกตัว สั่นๆกึดๆๆนะผมก็แก้ให้หมดนะครับผม แก้ให้ตรงไหนไม่ดีก็แก้ให้นะครับแล้วก็ลิ้นเร่งคนนี้ล้างหมดนะล้างหมดพี่เขาก็ล้างเองนั่นแหละนะช่วยกันทำนะครับเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยว ลงให้ดูใหม่เรื่อยๆนะครับมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวผมลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้ว